มีขู่ด้วยวันนี้ไม่เอาที่เราน่ารัก
วันนี้เนี่ยตั้งใจว่า
พระเจ้าค่ะ
จะลงไปหาเสด็จพี่สุภสิทธิ์เพราะว่าเราเนี่ยจะไปสอนเพลงดาบเพลงทวนด้วยตัวเองเลย แต่ถ้าวันนี้นะเสด็จพี่สุภสิทธิ์ไม่ยอมซ้อมเพลงดาบเพลงทวนแล้วก็จะต้องได้เห็นดีกันอย่างแน่นอน
เดี๋ยวกระหม่อมฉันสอนรามไปจัดการให้เปียก
ดีเลยไอ้เปียกนี่มันเคยตัวใหญ่แล้วนะ
พระเจ้าค่ะ
ฟังเสียงร้องแรงนะครับจากพระเอกผู้นำทีมงาน
มนรักมาแล้ว เอย มนรักมาแล้วดวงแก้วมาด้วย นางเพชรคนสวยมากัน ทั้งสามที่สี่คนเล็ก พระเอกสอนรามขอกราบงามๆด้วยความเต็มใจ ขอกราบที่ตั้ง เป็นเจ้าภาพขอกราบขอกราบขอไหว้ ขอไหว้ คุณหญิงคุณนา คุณย่าคุณยาย ทั้งหญิงชายขอ ไหว้ทุกคนกราบคณะกรรมการอุบาสกอุบาสิกา ผู้มีศรัทธา มาสร้างกุศล ต่างเข้า ในวัดเพื่อตัดกังวล มาสร้างกุศล ทำบุญทำทาน
สาธุ
อีกครั้งแม่ครัวที่แสนน่ารักเสน่ห์ปลายจวักทั้งข้าวทั้งหวานทั้งข้าวกับได้ รับประทานลิเกลูกหลานรักท่าน ไม่ลืม
ขอบคุณนะนะแม่ครัวด้วยครับ
รักสอนรามติดตามอย่าขาดกราบเจ้า